สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบ ZOTAC Gaming นะครับ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM แปด กิก การ์ดเก่า สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับผม ซื้อตอนนี้ไม่มีมือหนึ่งนะครับ มือสองประมาณ แปดพัน ต้นๆ แปดพัน กลางๆ บางแบรนด์ แปด เก้าพัน บางแบรนด์ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพัน ปลาย แล้วแต่จะไปเจอรุ่นไหนก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ขอให้เป็น RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ว่าที่การ์ดตัวแรงของ Full เอช ดี ปราบ Full เอช ดี ค่อนข้างจะอยู่หมัดในปรับสุดหลายๆเกม มายุคนี้เป็นอย่างไร สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมจะเอามาเทียบกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti RAM สิบหก กิก หรืออาจจะไปเทียบกับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไม่รู้รอเขาส่งมาก่อน ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวไหนมา ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าจะเป็น ห้าศูนย์หกศูนย์ สิบหก กิก หรือจะเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ กันแน่นะครับ เออ การ์ดต้องบอกว่าเทียบห่างราคากันมากเลย มือสองตอนนี้ถ้าหาซื้อได้ก็คุ้มตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้ในการทดสอบเนี่ย เออ คุ้ม แปดพัน เก้าพันอะ แต่ถ้าไปซื้อ ห้าศูนย์หกศูนย์ หมื่นกว่า หมื่นกลางๆ เออ พูดอย่างนี้ ถ้าไปซื้อ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ที่เป็น แรม แปด กิก หมื่นกลาง หมื่นปลายปลาย ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แรม สิบหก กิก มี สองหมื่น ต้นๆ ถ้าไฟสวย ทรงสวยแบรนด์ดี มี หมื่นแปด หมื่นเก้า ตามนี้ ตัวนี้ แปดพัน โดยประมาณ ห่างกัน หนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณครับ บนหน้าจอ Full เอช ดี เหมือนกันมาเทียบกันนะ สเปคที่ผมใช้ในการทดสอบ ซี พี ยู อาร์ เก้า ห้าเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ แรม สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย นะครับผม เมนบอร์ด บี สี่ห้าศูนย์ Steel Legend ASRock นั่นเอง จะเป็นอย่างไรกับ Hellblade ภาคสอง อะ กราฟิกครับ Full เอช ดี ดี แอล เอส เอส ครับผม ดี แอล เอ เอ ปรับสุด ผมปรับสุดในแบบที่มันควรจะทำได้ รีดทุกอย่างนะ ไม่มีการหยุนหยวนจะขายของให้ใครนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่หยวนเลย จะปรับสุด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ทำได้แค่ไหนไม่รู้ ผมจะยัดสุดทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วมาดูเฟรมกันตามนี้นะ เปิดหมดครับ เอช ดี อาร์ ก็เปิดนะครับ เปิดทุกอย่าง VSync ก็เปิดนะครับ ลด latency ก็เปิด on บวก boost ต่างๆ เปิดหมด Preset Advanced มาดูกัน สุดแล้วทุกอย่างครับ High หมดเลย หมดหลอด อ่ะ สุดแบบ Hellblade สอง แล้วก็สุดแบบ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ที่ตั้งฟังก์ชันได้ จะได้เฟรมเท่าไหร่ผมไม่รู้มาดูกัน Full เอช ดี ไปครับ ฉากเดิม อ่า เปิดมาแล้ว โอ้ เล่นได้ครับ โอ้ บนหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ จอตัวนี้ Acer นะครับ ทุกตัวผมจะลงให้ได้เห็นกันที่คลิปด้วย ข้างๆจอกดซื้อกันได้นะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดหรือ ซี พี ยู หรือว่าเป็นจอนะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้ ผมบอกเลยว่าสเปคที่ผมใช้ในการทดสอบเป็นสเปคที่จับต้องง่าย ราคาไม่แรงเพราะว่ามือสองตอนนี้ทั้งนั้นแหละ มือหนึ่งมันไม่มีแล้วนะครับ มือสองถ้าเกิดเจอพ่อค้าที่ใจดี ราคาดีเป็นมิตร ประกันอาจจะไม่มีอาจจะประกันใจได้ แต่ถ้าไปเจอโจรก็ระวังด้วย ถูกเกินก็ไม่ดี อ่ะ เฉลี่ยแล้ว frame rate เมื่อกี้ ห้าสิบ ต้นๆ มีสิบสี่ สี่สิบ กลางๆ เล่นได้ครับ เกมมุมมองบุคคลที่สองแบบนี้ เล่นได้และภาพสวยมากๆ เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบมาก Hellblade เพราะว่า Engine ภาพที่เขาใช้มันคือมันดูดีมาก ดูดิ มันต้องอย่างนี้ครับ เกมยุคใหม่อะคือภาพมันต้องสมจริงแบบเนี้ย น้ำเนิ้ม น้ำที่ไหลจากหัวลงลงตัว เงาเหงื่อ เงาน้ำ ผมเปียกน้ำอะไรเงี้ย พื้นน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันต้องอย่างนี้เกมยุคใหม่นะครับ ถึงจะสมกับการกินสเปคที่มันจริงๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่เหมือนเกมก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิว คือมันกินเวอร์ไปไหม อ่ะ เอาง่ายๆเลยเทียบกับ อะไรนะ อินเดียนาโจนอะ คืออินเดียนาโจนอะควรควรที่แบบคุณกินสเปคเยอะไปปะ มันต้องเกี่ยงอย่างเงี้ยผมยอมเลยนะ อย่างเงี้ยผมยอมแล้วมันกินเยอะ แต่ว่าเกมเขา optimize มาดีเห็นปะ ภาพสวยกว่าเยอะมาก สมจริงกว่าเยอะมาก แต่กินกินไม่เยอะ เออ อ่ะ เกมนี้เฉลี่ย ห้าสิบ กลางๆ เล่นได้สบาย วิ่งไปวิ่งมาจอแบบ ใครมีจอเล็ก ยี่สิบสี่ นิ้วแบบเนี้ย อันนี้ ยี่สิบสี่ นิ้ว สามารถกรอกตาได้รอบโดยที่ไม่มึนหัว มองอะไรก็มองเห็นง่ายทุกอย่างเห็นอยู่ในในกรอบตาง่ายๆ ใกล้ๆ ดี มาก
She needs you to go to her quickly.
นะครับ
Dying.
เนี่ย ดูดิ ทุกอย่างสมจริง มันต้องอย่างนี้ครับเกมยุคนี้
She needs you.
แบบอินเดียนาโจนแดงๆก็ไม่ดีนะ <laughs> มันไม่เอานะอย่างนั้น ปรับสุดครับ กินแรมไปตีสักสิบสองกิก ซี พี ยู อุณหภูมิร้อนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพัดลม เอ เอ็ม ดี แวต อาร์ จี บี นะครับ ของ เอ เอ็ม ดี นะ clock วิ่งอยู่ สี่สิบหก สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ กินไฟไม่ถึงร้อยวัตต์ แปดสิบ เก้าสิบ กินไฟน้อยนะ ห้าศูนย์เก้า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ไม่ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เลย สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับ อุณหภูมิ เจ็ดสิบเอ็ด องศา การ์ดจอทำงานกับเต็มอะ clock วิ่งอยู่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ กินไฟ สองร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณเมื่อกี้ มันต้องอย่างนี้ครับเกม ภาพสวยด้วย กินสเปคไม่เยอะ และมันทำให้เราแบบอินกับเกม เพราะว่าภาพมันสวยดูดินดูน้ำดูฝนที่ตกดูพายุที่มาดิโห ดูหน้าตัวละคร คือมันสวยมาก ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆเนี่ยโมเดลดีมากเลย มันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> พูดกี่ครั้งก็ต้องเชียร์นะครับ ตามนี้นะครับเพื่อนๆ Hellblade สอง เล่นได้ครับ ยังเก่งอยู่ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ปรับสุดได้ บนจอ Full เอช ดี frame rate ตามนี้ ห้าสิบ กลาง มี สี่สิบ สี่สิบ ต้นๆ อะไรอย่างงี้นะครับ เจอกันเกมหน้าครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาอยู่ แล้วไว้ ดูกันว่าจะเทียบกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti แรม สิบหก กิก หรือว่าจะได้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แรม สิบสอง กิก มาไม่แน่ใจรอดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วแต่เขาเจอกัน